ฮัลโหลพี่มีน อ้าวพี่มีนเนี่ยโทรศัพท์หนูมันพังโทรไม่ติดเลยจะเปลี่ยนเครื่องใหม่แล้ว
ไหนมาดูดิ อ่ะไป Jaymart เนี่ยใจใหญ่คุ้มคูณ10บอกเลยว่าแบบมันคุ้มมากหลายต่อมาก
อ๋อ
อย่างแรกอ่ะจะบอกว่าเขารับเครื่องเก่าเทรดใหม่ด้วย
จริงเหรอ
เออแล้วได้ส่วนลดคุ้มมากจริงๆอ่ะ37,500 บาทแล้วก็เขาบอกว่าเขาใจใหญ่เขาลดเพิ่มอีกตั้ง2,000เนี่ยจะลองเล่นดูก่อน
500 บาท นี่เลย เครื่องนี้เลยที่จีอยากจะเอามาแลก Samsung Z Flip 5 นั่นเองเพิ่งออกใหม่ล่าสุดเลยพี่มีน
เอ
นี่ถ่ายรูปก็สวย เลิศ
แต่ว่าจีใช้เครื่องไหนอยู่อ่ะ จะเอามาเทรดใหม่ใช่ปะ
นี่ไงใช่ เดี๋ยวเราลองไปถามพี่เขากันไหมอ่ะโอเคป่ะ
ได้เดี๋ยวไปถามก่อน
สวัสดีค่ะพี
อุ๊ย
สวัสดีค่ะ
่ พอดีหนูอยากจะเปลี่ยนเครื่องใหม่อะค่ะ เครื่องเก่ามันแบบ ใช้ไม่ได้แล้วอะอยากเปลี่ยนเป็นซัมซุงรุ่นใหม่ล่าสุดเลยอะค่ะ
อืม
Z Flip 5 ใช่ไหมพี่มีน
ค่ะอยากจะมาเอาเครื่องเก่าแลกใหม่อะค่ะมาเทรดใหม่
อันนี้เดี๋ยวลองให้ดู
จะได้ราคาเท่าไหร่ยังไงบ้าง
เครื่องของลูกค้านะคะเทรดได้17,000 บาทเลยค่ะ
โอ้ได้เยอะอยู่นะ17,000
อืมก็ถือว่าโอเคเลยอ้าวแล้วถ้าสมมุติว่าจีเอามาแลกกับเครื่องนี้ใช่ไหมแล้วถ้าแบบซื้อไปแล้วมันใช้งานไม่ค่อยดีเหมือนเครื่องนี้ทำไงอะ
อื ม อือหือ ไม่ต้องกลัวจริงๆเนี่ยมีคุ้มคูณ10อ่ะตัวเนี้ยคุ้มที่3เขาบอกว่ามั่นใจกล้าท้าให้ลองถ้าไม่พอใจหรือว่าสินค้ามีปัญหาโทรศัพท์มีปัญหาสามารถนำมาเปลี่ยนคืนได้ภายใน30วัน
ขนาดนั้นเลยโอ้โห
ใช่เลิศเวอร์
จัดไป
วันนี้จะใช้บัตรเครดิตไหม
วันนี้เหรอ
อืม
อ๋อเดี๋ยวลองกลับไปยืมคุณแม่ดีกว่าเพราะว่าตอนนี้จียังไม่ได้ทำบัตรเครดิตไง
อืม ถ้าจียืมบัตรคุณแม่มาได้เนี่ยก็ผ่อน0%นานสูงสุดถึง36เดือนแล้วที่สำคัญได้แต้มส่วนลดเพิ่มอีกด้วยถึง21%
อืม อืม โอ้โห จัดไปสงสัยเดี๋ยวจีต้องได้ไปผ่อนกับคุณแม่ละเพราะว่า
มัน คุ้มมากอ่ะคุ้มหลายต่อ
โปรโมชั่นบัตรเครดิตก็คุ้มเหมือนกันมีอะไรอีก
ถ้าจีสะสมพวกคะแนน J Point อะตอนเนี้ย
อืม
ถ้าซื้อสินค้าหรือว่าอะไรก็ตามแต่เนี่ยคะแนนแต้มอะคูณ10
คูณ10 เลย
จากปกติเนี่ยคูณ10ไปเลย แล้วก็เนี่ยเขาบอกว่าแลกคะแนนสูงสุดรับส่วนลดพิเศษเนี่ย700คะแนนเท่ากับ100บาท
โอ้โห 100 บาทตอนนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะมีหลายพันคะแนนแล้วเดี๋ยวต้องเอามาเป็นส่วนลดแล้วแหละแต่ว่าตอนเนี้ยถ้าเราอยากจะแบบเปลี่ยนเบอร์ใหม่หรือว่าย้ายค่ายเบอร์เดิมอะไรเงี้ยพอจะมีโปรโมชั่นไหมเผื่อเอามาเป็นส่วนลดค่าเคีรื่องได้ไง
มีแต้มไหม อ่าได้ อืม อ่า ม เพราะว่าตอนนี้ทาง AIS เขาก็มีโปรสำหรับลูกค้าเก่าที่แล้วก็ลูกค้าที่อยากเปิดเบอร์ใหม่หรือว่าย้ายค่ายเบอร์เดิมถ้าจีอยากย้ายค่ายเบอร์เดิมมา
อืม อืม อือหือ
AIS ก็ได้รับส่วนลดอีกด้วยส่วนลดเขาเยอะนะตั้ง45%
อืม โอ้โห
ก็ได้เพิ่มอีกได้เพิ่มจากที่เราเอาเครื่องมาเทรดแล้วใช่ไหมเราก็ได้ส่วนลดแล้วแล้วก็ยังจะมาลดอีกจากถ้าแบบจีจะย้ายค่ายหรือจะเปิดเบอร์ใหม่เลย
อ่าฮะ อืม เดี๋ยวเปิดเบอร์ใหม่ย้ายค่ายเบอร์เดิมเพราะว่า AIS เนี่ยสัญญาณเขาเลิศมาก
เออสัญญาณแรงสัญญาณดี
ใช่ ถ้าสมมุติว่าขอยืมคุณแม่ไม่ได้จริงๆเนี่ยเดี๋ยวจีก็จะมาสมัครสินเชื่อที่นี่เลย
อืม ยื่นเองเลย นี่ มีสินเชื่อเยอะมากไม่ต้องมีบัตรเครดิตก็อนุมัติ ผ่อนง่ายด้วยถ้าไม่มีสินเชื่อหรือไม่มีบัตรเครดิตเนี่ยเขาก็จะมีในส่วนของ
โอเค
Samsung Finance Pass มี Singer แล้วก็ Cash Joy ด้วย
อื
จริงๆเขาอนุมัติไวมากเลยนะ3นาทีรู้ผลช่วงนี้ตามที่บอกว่าเขามีเนี่ยใจใหญ่คุ้มคูณ10ใช่ไหม
ม อ๋อเหมือนตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยใช่ไหมคะ
ลุ้นทองคำ ใช่
ใช่
พี่โอ้โ
มีโปรด้วย
ค่ะ
ห
แล้วก็เมื่อจีซื้อสินค้าเนี่ยครบ5,000 บาทใช่ไหมทุกใบเสร็จสามารถนำมาร่วมลุ้น
อืม อือหือ
ค่ะ600,000 บาท
600,000 บาทเลยเหรอพี่มีน
แกจะได้ทั้งโทรศัพท์ใหม่ได้ทั้งทองด้วยอ่ะ
อ๋อแล้วถ้าแบบเนี่ยสมมติว่าจีตัดสินใจเอาเจ้าเครื่องนี้มาแลกเพื่อเอา
เอาสิวันนี้คุ้มมาก อืม
Samsung Z Flip 5เนี่ยเขาจะมีประกันเพิ่มเติมให้ไหมคะพี่มีน
มีจริงๆอ่ะ Jaymart เขาดีตรงนี้นะก็คือ We Care เครื่องใช่ไหมเขาบอก We Care ดูแลทั้งเครื่องดูแลทั้งตัว
อืม
G เองด้วยอย่างแรกก็คือประกันตัวเครื่องตัวเนี้ย2
อืม
ปี
2 ปีเลยเหรอ
หน้าจอประกันหน้าจออีก1 ปีแล้วก็ประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลอีก30
อืม
วันคือคุ้มมากๆไม่มีที่ไหนมีนะมีที่นี่ที่เดียว
ขนาดนั้นเลยแล้วอย่างไอโปรที่บอกว่าคุ้มคูณ10อะไรนี่คือได้ถึงวันไหนคะพี่
ได้ถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนเลยค่ะ
อืม งั้นก็ซื้อวันนี้เลยดิจี
ได้งั้นเดี๋ยวเราซื้อวันนี้กันเลยดีกว่าพี่มีนงั้นนี่เลยค่ะขอเปลี่ยนเครื่องเก่าแลกเครื่องใหม่นะคะ
โปรมันมาแล้วอ่ะเออ เย่ ว้าวเลือกเป็นสีนี้เหรอ
ว้าย ใช่สีสวยมากเลยพี่มีนนี่
อืม น่ารักอะอยากได้เหมือนกันเนาะ
นี่นะคะสำหรับใบเสร็จนะคะลูกค้า
อ่า
สามารถลงทะเบียนลุ้นรับโชค600,000 บาทได้เลยจ้า
เนี่ยจีท้ายใบเสร็จเขาให้สแกนเดี๋ยวพี่สแกนก่อนเดี๋ยวสแกนให้
อ๋อได้เลยพี่มีนลองสแกนดูนะ
เดี๋ยวจีลงทะเบียนเดี๋ยวพี่สแกนให้ เนี่ยท้ายใบเสร็จเขาสแกนปุ๊บก็จะมีนี่ขึ้นลิงก์ขึ้นมา
โอ้
ลุ้นโชคใหญ่มูลค่ากว่า600,000 บาทนะ มาลุ้นทองคำกันดีกว่า
จัดไป นี่ไงพี่มีน Jaymart ใจใหญ่คุ้มคูณ10ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่30พฤศจิกายน2566เลยนะ
อืม อืม อย่าลืมไปร่วมกิจกรรมกันนะคะที่ Jaymart ทุกสาขาใกล้บ้านคุณ
บ๊ายบาย